สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Baitoey Kanjana สองสามสองสี่ Tarot นะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องของการส่องจิตส่องใจนะคะ ของตัวเราเองนะคะ แต่วันนี้นะคะเราจะมาส่องคนที่เราคิดถึงกันนะคะ วันนี้มาในหัวข้อนี้นะคะ คนที่เรานึกถึงนะคะ เขาคิดเขารู้สึกยังไงกับเราตอนนี้นะคะ ที่เราเข้ามาเล่น Pick a Card นะคะมีไพ่สามกองให้คุณเลือก สามใบให้คุณเลือกนะคะ หนึ่ง สอง และสามนะคะ อ่ะ เลือกไพ่ก่อน มันโฟกัสไหมอ่ะ จับยังไงอ่ะ เดี๋ยวนะคะ โอเค หนึ่ง สอง สาม นะคะ น่าจะได้กองไพ่ที่ดึงดูดใจดึงดูดสายตาแล้วนะคะ ไปฟังคำทำนายกันนะคะ กองที่หนึ่งนะคะ กองนี้นะคะ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับเรานะคะ ตอนนี้นะคะที่เราเข้ามาเล่น Pick a Card นะคะ ไปดูกัน เขาคิดเขารู้สึกอย่างไรกับเรานะคะ ตอนนี้นะคะ อัปเดตความรู้สึกนิดนึง คนที่เรานึกถึงนะคะ เป็นใครก็ได้ที่มีการพูดคุย มีการติดต่อสื่อสารกันนะคะ มีปฏิสัมพันธ์หรือได้พูดคุยได้คบอะไรอย่างเงี้ยนะ ต้องเป็นคนที่เราเคยคุยเคยคบนะคะเพื่อนๆ เขาคิดเขารู้สึกอย่างไรกับเรานะคะ ตอนนี้ King of Wands นะคะ Emperor นิ่งมากเจ้าค่ะ สามถ้วยนะคะ The Strength Ego สูงเสียดฟ้ามหาปัตตภีนะคะ สิบถ้วยนะคะ ใบเตยไม่รู้ว่าความสัมพันธ์ของพวกคุณมีประเด็นหรือปัญหาอะไรหรือไม่ แต่ณเวลานี้ที่คุณเข้ามาเล่น Pick a Card ในหัวข้อนี้นะคะ ถามว่าเขาคิด เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ เขามีความรัก ความหวังดี ความห่วงหาอาทรนะคะ ยังมีความรู้สึกดีๆที่มันยังอยู่ในความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ แต่เขาคนนี้เป็นคนที่อีโก้สูงมากๆ นิ่งมากๆนะคะ ต้องว่าอย่างนี้นะ แต่ถามว่าเขาคิดเขารู้สึกยังไงตอนนี้นะคะ นะ มันมีความปุ้งปิ๊ง มุ้งมิ้งกิ้งกล่องแก้วเกิดขึ้นแล้วนะคะ กับคนคนนี้นะเจ้าคะ นะ <laughs> นะ เขาก็ชอบคุณนะ เขาก็ชอบคุณนะ แต่เขานิ่งนะ คนนี้นิ่งจริง นิ่งมาก เป็นคนที่มีความดุ ความดูมีอิทธิพล ดูน่าเกรงขาม ดูเป็นผู้นำ เขาอาจจะเป็นระดับหัวหน้านะคะ เจ้าของกิจการ เป็นชาวต่างชาติก็ได้ คนที่คุณมาถามถึงนะ ราศีสิงห์ ราศีเมษ ธาตุไฟก็ได้นะคะ เป็นคนที่รักครอบครัวมากๆนะ คนนี้นะ อ่า ดูต่อนิดนึงนะคะ เสียงก็จะเบานิดนึงนะคะ เพื่อนๆใช้เสียงเยอะนะคะ อ่ะ เขาคิดเขารู้สึกอย่างไรกับเพื่อนๆที่เลือกเด็กที่หนึ่งกองที่หนึ่งนะคะ ลุ้นกัน นะ อัศวินถ้วยเขาก็มีความรักให้เราแล้วนะคะ แต่น่าจะพัฒนาความสัมพันธ์ต่อไม่ได้นะ สี่ถ้วยแล้วก็ สองดาบนะคะ แล้วก็มีเจ็ดดาบ ถ้าคุยกันก็คือจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถที่จะเปิดเผยให้คนอื่นรู้ได้นะคะ เจ็ดไม้เจ็ดดาบ แล้วก็มี สองดาบ สี่ถ้วย ถ้าเขาติด คอมมิตเมนต์ นะคะ หรือคุณติด คอมมิตเมนต์ เนี่ย มันเป็นประเด็นปัญหาที่มันไปพัฒนาความสัมพันธ์ต่อไม่ได้นะคะ แต่ว่าถ้าถามว่าเขารู้สึกคิด เขารู้สึกยังไงกับคุณ คือเขาเก็บซ่อนความรู้สึกดีๆไว้นะคะ ที่ตัวเขานะ เก็บซ่อนความรู้สึกดีๆไว้ที่ตัวเขา เป็นความรักที่มันรักอะ แต่มันทำอะไรไม่ได้ ถึงคุณจะยื่นถ้วยความรักไปให้เขา เขาก็ไม่สามารถที่จะรับความรักจากคุณได้นะ แต่ถ้าถามว่ายังหวังดียังรักยังห่วงหาอาทรไหม มันมีความรู้สึกดีๆเกิดขึ้นแล้วนะคะ เพียงแค่ความสัมพันธ์มันไปต่อไม่ได้แค่นั้นเองนะคะ ขอให้เพื่อนๆที่เลือกเด็กที่หนึ่งกองที่หนึ่งโชคดีนะคะ ใบสรุปของเราเป็นใบนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์ไหนก็ตามนะคะ ถึงเวลาที่มันจะ เสร็จสิ้นกระบวนการนะคะ หรือจบลงก็ปล่อยให้มันจบลงไปก่อนนะคะ สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาขอให้เพื่อนๆนะคะ ประสบพบเจอแต่ความดีกันแล้วกัน ขอบคุณที่เข้ามาฟัง Pick a Card ในวันนี้ด้วยนะคะ โอเคเราไปต่อที่กองที่สอง deck ที่สองกันเลยดีกว่านะคะ ช้านิดนึงนะคะ วันนี้มาเป็นคลิปสั้นๆในหัวข้อนี้นะคะ เขาคิดเขารู้สึกยังไงกับเรานะคะ ตอนนี้ที่คุณมาเล่น Pick a Card นะคะ ใบนี้ ไปดูกัน มาสั้นจริงนะคะ เขาคิดเขารู้สึกยังไงกับเพื่อนๆที่เลือก deck ที่สองกองที่สองไปดูกันนะคะ ขอให้ได้คำตอบที่ตรงใจนะคะ วันนี้เสียงใบเตยอาจจะเบานิดนึงนะคะ โอเค นานๆจะทำคลิปประมาณนี้นะคะ มาให้กำลังใจใบเตยเยอะๆนะ เข้ามาคอมเมนต์ด้วยนะ โอเค ไปดูกัน เขาคิดเขารู้สึกยังไงกับเพื่อนๆที่เลือก เด็กที่สองกองที่สอง หกเหรียญ Hierophant นะ จำศีลไปเรียบร้อยแล้วเจ้าค่ะ เดทนะคะ เงียบทีเดียวนะคะ เจ็ดถ้วยนะ สองถ้วยนะคะ ทำไมมีทั้งรักทั้งเจ็บอะนะคะ สองถ้วยแล้วก็มีเดทนะคะ พวกคุณอาจจะมาถามหาแฟนเก่าหรือคนที่เลิกลากันไปแล้ว หรือคนที่ทิ้งกันไปแล้วก็ได้นะคะ เขาคนนี้นะคะ ก็ยังคิดถึงคุณอยู่นะ ยังรักยังคิดถึงคุณอยู่ แล้วก็ยังห่วงหาอาทรคุณอยู่นะ เพื่อนๆที่เลือกกลุ่มที่สองใบที่สองเนี่ยอาจจะมีประเด็นที่แบบว่าพวกคุณเลิกกันมาแล้วนะคะ เลิกกันไปแล้ว มาถามถึงแฟนเก่า มาถามถึงคนที่ห่างหายไปหรือเงียบหายไปนะคะ ตัวเขาเองเนี่ยไม่เขาไม่ว่าเขาจะไปเจอ คนไหนคนใหม่หรือเขาไปคบกับใครอ่ะ ก็ไม่มีใครเหมือนคุณต้องว่าอย่างเงี้ยนะคะ ไม่มีใครเหมือนคุณนะ เขายังคิดถึงคุณเสมอนะคะ สองถ้วย ไม่ว่าจะจบกันไปนานแค่ไหนนะคะ คนที่คุณมาถามถึงวันนี้นะคะ กรณีที่ห่างหายกันไปหรือเงียบจากการติดต่อสื่อสารกันไปนะคะ อยากจะบอกว่าเขายังคิดถึงยังนึกถึงคุณเสมอนะคะ คุณยังอยู่ในความรู้สึกอยู่ในมโนภาพอยู่ในความทรงจำของเขาอยู่นะคะ เขายังไม่ได้ลืมคุณนะคะ ไม่ว่าเขาจะไปเจอใครก็ตามนะคะ ที่เขาได้คุยได้คบ หรือได้ลองคุยลองคบนะคะ เขาก็ มันเหมือนกับว่ามันไม่มีใครเหมือนคุณน่ะ อืม มันไม่มีใครเหมือนคุณนะคะ ต้องว่าอย่างนี้นะคะ ถามว่าคิดถึงไหมคิดถึงนะ รู้สึกยังไงก็ยังนึกถึงอะ ถ้ามาถามถึงคนที่หายจากการติดต่อสื่อสารไปแล้วนะคะ ยังคงคิดถึงนึกถึงคุณ ห่วงใยคุณเสมอมานะคะ แต่ใบเตยมองเห็นแค่ความเงียบนะ คงไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันในช่วงนี้ อาจจะต่างคนต่างเงียบไปแล้วก็ได้ เดี๋ยวไปดูต่อว่าไพ่จะบอกว่ายังไงนะคะ สิบไม้นะคะ แล้วก็มี แปดเหรียญ ควีนเหรียญเนี่ยเหมือนกับว่าต่างคนต่างหันหลังให้กันและกันไปแล้วนะคะ แล้วก็เริ่มที่จะ เหมือนกับก็มันอยู่ได้แล้วนะคะ ถึงจะไม่ได้ติดต่อสื่อสื่อสารพูดคุยกัน เขาก็ยังอยู่ได้นะ แต่ถามว่ายังแบบเวลาว่างจากการทำงานจากการทำกิจกรรมต่างๆ ถ้าได้นึกถึงคิดถึงเขาก็จะคิดถึงนะ เออ มันเหมือนกับว่า เออ มันก็ยังไม่ลืมอะ ต้องว่าอย่างเงี้ยนะคะ มันเป็นความรู้สึกดีๆที่มันเคยเกิดขึ้นระหว่างคุณสองคน แล้วเขาก็ยังไม่ได้ลืมสิ่งเหล่านั้น ก่อนหน้านี้ที่เคยมีการพูดคุยติดต่อสื่อสาร หรือการทำบางสิ่งบางอย่างบางอย่างร่วมกัน พูดผิดพูดถูก <laughs> รีบไปไหนนะคะ เออ จากการที่แบบว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่เคยทำร่วมกันนะ การติดต่อสื่อสารการพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันยังคงอยู่ในความทรงจำเขาอยู่ และก็ไม่ว่าเขานะคะจะไปเจอใครก็ตามนะคะ ที่เขาได้คุยได้คบ ไม่มีใครเหมือนคุณนะคะไม่ได้ว่า ในอนาคตมีโอกาสที่คุณสองคนจะได้วนกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ มันมีบางสิ่งบางอย่างที่พวกคุณสองคนจะต้องมาสะสางมามาคลายปมอะนะ มองเห็นแค่นี้นะคะ ขออ่านแค่นี้ก็แล้วกันนะคะ ไม่เจาะลึกเรื่องความสัมพันธ์อย่างที่บอกไปนะคะ Hermit นะคะ ใบนี้ยิ่งตอกย้ำความเงียบเข้าไปใหญ่ <laughs> มาส่องไหมเนี่ย <laughs> เขาก็คงจะโทรจิตหาคุณในฝันนะคะเพื่อนๆนะคนโอเคนะคะ น่าจะติดต่อกันในฝันนะคะ โทรจิตหาเอาในฝันนะ ประมาณนี้นะคะ เด็กสองกองสองขอจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้นะคะ โอเค ไปต่อที่เด็กสามกองสามกันเลย ใบนี้นะคะ ใบนี้ใบนี้นะคะ เขาคิดเขารู้สึกยังไงกับคุณตอนนี้ที่เข้ามาเล่น Pick a Card นะคะ ขอให้เพื่อนๆเด็กสามกองสามได้คำตอบที่ตรงใจก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะ จะอ่านเท่าที่อ่านได้จะไม่ได้เจาะลึกความสัมพันธ์มาก อยากรู้แค่ว่าเขาคิดเขารู้สึกยังไงกับเรานะคะ พอแล้วนะคะ สับให้ช้า <laughs> อ่ะมาดูกันนะคะว่าเขาคิดเขารู้สึกยังไงกับเรา ว้าว Hanged Man นะคะ เงียบเลยนะ วิ่งไปแล้วนะ อัศวิน อัศวินดาบสิบเหรียญนะคะ คนนี้น่าจะมี commitment แล้วนะคะ ประเด็นนี้น่าจะเป็นประเด็นรักซ้อนรักสามเศร้านะ คนที่คุณมาถามถึงเขาอาจจะมีแฟนแล้ว มีครอบครัวแล้วนะคะ แต่งงานแล้วนะคะหรือไม่ก็ฝั่งคุณอะที่มีประเด็นว่าคุณมีแฟนแล้ว คุณแต่งงานแล้วนะคะ คุณมีคู่มั่นคู่หมาย หรือคุณมีแฟนที่คบกันจริงจังอยู่แล้วนะคะ ตัวเขาเองพัฒนาความสัมพันธ์ไม่ได้นะคะ เขาก็เลยตอนนี้นะ ไม่ได้สบายดีนะ บอกเลยว่าคนนี้ถามว่าคิดเขาเขาคิดเขารู้สึกยังไงกับคุณเนี่ย มันมีความเจ็บปวดเสียใจนะคะ จะไปต่อก็ไปต่อไม่ได้ จะหยุดก็หยุดไม่ได้ มันรักไปแล้ว มันชอบไปแล้ว มันรู้สึกดีไปแล้วอะเออนะ ทำไงอะนะ เดี๋ยวไปดูต่อสิ ถามว่าเขาคิดเขารู้สึกยังไงเนี่ย ถ้าไม่รัก ถ้าไม่ชอบ ถ้าไม่ได้รู้สึกดีคงไม่เสียใจขนาดนี้หรอกนะคะ เดี๋ยวดูต่ออีกนิดนึงก่อนจะจบคำทำนายนะคะ เพราะว่าเป็นคลิปสั้นนะคะ จะรีบอ่าน จะรีบขยายให้นะคะ วิ่งไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะคะ เข้าไปจำศีลในป่าแล้วค่ะ ได้แต่แอบส่องแอบมองอยู่เงียบๆนะคะ นิ่งสนิทเข้าไปใหญ่นะคะ นะ โอ้ เขาพัฒนาความสัมพันธ์ไม่ได้ค่ะคนนี้นะคะ พวกคุณน่าจะติดทั้งคู่ ทำได้แค่นิ่งเงียบนะ ตอนนี้เงียบเข้าไปใหญ่เลย โอ้ย เจ็บหนัก เจ็บหนัก พูดเลยว่าเจ็บหนัก เด็กสามกองสามนะ คนนี้เจ็บหนักนะ ทั้งสิบดาบ ทั้งเก้าดาบนะคะ นอนจมกองน้ำตานะคะ เพื่อนๆค่ะ นอน นอนซม แล้วก็เหมือนกับคนที่แบบว่า อกหักช้ำรักนะคะ มันพัฒนาต่อไม่ได้นะคะมันรู้สึกดี แต่มันทำอะไรไม่ได้ โอ้โห ดาบมาทุกดาบเลย สามดาบ สี่ดาบ แปดดาบ เก้าดาบ สิบดาบ ไม่ต้องถามว่าเจ็บมากไหมนะคะ แสดงว่าเขาต้อง ต้องรู้สึกดีกับคุณมากๆอ่ะ ถึงเป็นอย่างเงี้ยนะคะ แล้วมันพัฒนาความสัมพันธ์ต่อไม่ได้ จะเอาชนะใจคุณ อ่ะ ชนะใจคุณแล้วไง มันไปต่อไม่ได้ มันก็เลยจำเป็นที่จะต้องจบลงนะคะ เอาธรรมะเข้าข่ม ขอให้เพื่อนๆที่เลือกเด็กที่สามกองที่สามโชคดีเป็นใบนี้นะคะ นะ Hermit นะ ไม่ใช่ Hermit